ตอนที่ แปดสิบแปด ยังไงก็สวย เกิงเล่เล่นกับเสี่ยวเหนียนอยู่พักหนึ่งแต่จะออกไปเมื่อถึงเวลาให้นมเท่านั้น ปิงว่านต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาล สองสาม วันเพื่อติดตามสุขภาพของเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อป้องกันการติดเชื้อในบริเวณที่ผ่าตัด ข้อจำกัดต่างๆเช่นห้ามเคลื่อนไหวใดๆมากนักการรับประทานอาหารอ่อนๆเท่านั้นและความเจ็บปวดที่ยืดเยื้อจากการผ่าตัดล้วนเป็นสาเหตุของความรู้สึกไม่สบายสำหรับปิงว่าน มีเพียงสายตาของลูกชายตัวน้อยที่อ้วนท้วนของเขาเท่านั้นที่สามารถปลอบใจปิงว่านได้การได้เห็นแก้มอันอบอ้วนของลูกชายทำให้ปัญหาทั้งหมดคุ้มค่า ก่อนทำศัลยกรรมในกลุ่มแชทที่เขาแวะเวียนบ่อยๆคุณแม่หลายคนบ่นว่าลูกจุกจิกอยากถูกอุ้มตลอดเวลาร้องไห้ทันทีที่ล้มลงรวมถึงปัญหาอื่นๆปิงว่านกังวลโดยกลัวว่าเขาจะจบลงด้วยการเป็นเด็กที่ชอบเรียกร้องแต่เสี่ยวเหนียนกลับกลายเป็นว่ามีความประพฤติดีมากทำให้เขาโล่งใจและภูมิใจมากทำให้เขาอยากอุ้มและเล่นกับเขาตลอดเวลา ฟางเย่เฝ้าดูจากด้านข้างความรู้สึกถึงวิกฤตกำลังปรากฏ จะทำอย่างไรถ้าภรรยาของเขามุ่งความสนใจไปที่ลูกชายโดยสิ้นเชิง เอาล่ะนานพอแล้วฟางเย่เข้ามาแทรกแซงระหว่างพ่อและลูกชายอย่างอ่อนโยนเซียวเหนียนดูง่วงนอนวางเขาลงแล้วปล่อยให้เขาพักผ่อน ปิงว่านอมองเข้าไปในดวงตาสีดำกลมโตของลูกชายของเขาจากนั้นมองไปที่ฟางเย่คุณบอกได้อย่างไรว่าเขาเหนื่อย ฟางเย่ตอบอย่างใจเย็นว่าทารกแรกเกิดต้องการการนอนหลับที่เพียงพอเพื่อการพัฒนาสมองเขาไม่ได้แสดงอาการง่วงนอนเพราะคุณมีส่วนร่วมกับเขา จริงหรือปิงว่านค่อนข้างขี้ระแวงจึงมอบลูกชายของเขาให้กับฟางเย่โดยให้เขาวางเสี่ยวเหนียนไว้ที่เปลข้างเตียง เปลอยู่ในตำแหน่งใกล้กับเตียงของปิงว่านทำให้เขาหันกลับมาสังเกตเสี่ยวเหนียนได้ โดยที่ผู้ใหญ่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขาเด็กน้อยก็นอนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆขาอ้วนของเขาเตะไปทางซ้ายและขวาเป็นครั้งคราว และไม่นานดวงตาของเขาเริ่มหย่อนยานด้วยความง่วงนอน ปิงว่านเงยหน้าขึ้นมองฟางเย่ด้วยความประหลาดใจและกระซิบว่าเขาหลับไปจริงๆอืมฟางเย่ตอบกลับด้วยการยืนยันอย่างสงบ เจ้าอ้วนตัวน้อยของเราใช้เวลาทั้งวันทั้งกินเล่นหรือนอนหลังจากดูแลเขามาสองวันแล้วฉันก็เข้าใจกิจวัตรของเขาแล้ว ตราบใดที่ไม่มีใครเล่นกับเขาเขาจะหลับไปอย่างรวดเร็วเป็นทารกที่เลี้ยงง่าย โอ้ปิงว่านอุทานทันใดนั้นนึกถึงบางสิ่งบางอย่างขณะที่เขากำลังจะนอนเขาก็ค่อยๆลุกขึ้นนั่ง ฟางเย่ถามว่ามีอะไรผิดปกติหรือ ปิงว่านลดเสียงลงเพื่อไม่ให้เสี่ยวเหนียนตื่นและพูดว่าคุณช่วยเอาเครื่องชั่งน้ำหนักมาได้ไหมผมไม่ได้ชั่งน้ำหนักตัวเองเลยตั้งแต่เขาเกิด เขาอยากรู้ว่าเขาจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นหรือไม่ ฟางเย่หยิบเครื่องชั่งดิจิทัลมาวางไว้ข้างเตียงช่วยปิงว่านขึ้นไปบนนั้น ตัวเลขกระพริบ สองสาม ครั้งก่อนที่จะตกลงไปที่ หกสิบห้าจุ สอง กิโลกรัม ปิงว่านเบิกตากว้างด้วยความไม่เชื่อและอุทานว่าเข็มนี้หักหรือเปล่า แม้ในขณะที่เขาพูดเขาก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ท้ายที่สุดแล้วเครื่องชั่งมีความแม่นยำเมื่อใช้เพียงหนึ่งวันก่อนที่เขาจะคลอด ต้องมีอะไรผิดปกติกับวิธีที่ผมยืนอยู่ หลังจากเปลี่ยนน้ำหนักและก้าวออกมาแล้วเดินต่ออีกครั้งการอ่านยังคงอยู่ที่ หกสิบห้าจุดสอง กิโลกรัมเฉียบขาดและแม่นยำนั่นหมายความว่าเขามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบ กิโลกรัมตั้งแต่ก่อนจะตั้งครรภ์ ปิงว่านซึ่งมีใบหน้าชวนให้นึกถึงแก้มอ้วนกลมของลูกชายอย่างเงียบๆค่อยๆเอนตัวลงบนเตียงอย่างช้าๆฟางเย่กลั้นหัวเราะเมื่อเห็นท่าทางเคร่งขรึมของปิงว่านกล่าวว่าคุณมีความกระตือรือร้นน้อยลงในระหว่างตั้งครรภ์น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อยเป็นเรื่องปกติคุณจะลดน้ำหนักได้ภายในไม่กี่วันนอกจากนี้น้ำหนักปัจจุบันของคุณยังคงเบาอยู่ผมหนักเกินเจ็ดสิบกิโลกรัมผอมเกินไปไม่ดีต่อสุขภาพ เมื่อมองดูฟางเย่อยู่ครู่หนึ่งปิงว่านก็โต้กลับว่าน้ำหนักของคุณคือกล้ามเนื้อคุณจะเปรียบเทียบได้อย่างไรนอกจากนี้คุณยังสูงกว่าและใหญ่กว่าผมมาก เอวเรียวของเขาใบหน้าที่เรียวยาวไปแล้วหมดแล้ว ฟางเย่ดึงเขาเข้ามาใกล้และจูบเบาๆบนริมฝีปากที่บูดบึ้งของเขายังไงก็สวยนะอย่าคิดมาก ปิงว่านถอนหายใจกึ่งเยาะเย้ยอนิจจา ผมไม่ใช่ชายหนุ่มรูปหล่อที่ทั่วโลกชื่นชอบอีกต่อไปแล้วหากคนที่ออนไลน์แสดงความคิดเห็นเรื่องน้ำหนักของผมเห็นผมตอนนี้ พวกเขาจะหัวเราะแน่นอนพวกเขาเคยเรียกผมว่าฮับและหนุ่มหล่อแต่ตอนนี้กลับล้อเลียนน้ำหนักผม เสียงของฟางเย่เต็มไปด้วยอันตรายคุณกระตือรือร้นที่จะให้คนอื่นเรียกคุณว่าฮับจริงๆหรือ ปิงว่าน อืมปิงว่านสะดุดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นตอบอย่างกล้าหาญนั่นคือปัญหาหลักที่นี่เหรอประเด็นก็คือพวกเขากำลังล้อเลียนน้ำหนักของผม ฟางเย่บีบก้นของปิงว่านอย่างขี้เล่นเพื่อเป็นการลงโทษอย่างขี้เล่นฉันไม่สนเรื่องน้ำหนักของคุณเพิ่มเพิ่มอีกหน่อยก็ยังดีรู้สึกดี ปิงว่านซึ่งอยู่ในอ้อมแขนของฟางเย่ครวญครางว่านี่รังแกผมอยู่เสมอคุณไม่ได้รักผมอีกต่อไปแล้ว วิธีที่ปิงว่านมองไปที่ฟางเย่มีแรงดึงดูดอันน่าหลงไหลทำให้เกิดความปั่นป่วนในใจของฟางเย่ ในแง่ของการยั่วยวนฟางเย่ไม่ได้อยู่ใกล้ระดับของปิงว่านเลย ตอนนี้เขาเริ่มเสียใจที่ล้อเล่นปิงว่าน ด้วยการจูบลึกๆเขาเตือนว่า ทำตัวดีๆนะ ด้วยอาการจูบอันเร่าร้อนของฟางเย่ทำให้ปิงว่านสูดลมหายใจและทิ้งรอยจูบและรอยกัดไว้ที่คอของเขา ชายคนนี้เป็นคนยั่วยุเขาก่อนและตอนนี้เขากำลังโทษเขาอย่างจริงจัง เจ้าสารเลวผมจะกัดเจ้าให้ตาย ฟางเย่สะบัดผมของเขาด้วยความน่ารักล้นหลามและพูดเบาๆว่าหยุดเถอะพ่อแม่ของฉันจะมาเร็วๆนี้แล้วจะได้เห็น ปิงว่านตัวแข็ง ไม่นะเขาลืมไปว่าพ่อแม่ของฟางเย่กำลังมาพวกเขาจะคิดอย่างไรหากเห็นรอยเหล่านั้นบนคอของฟางเย่ โชคดีที่ความสนใจของพวกเขามุ่งความสนใจไปที่หลานชายของพวกเขาพวกเขาแทบไม่ยอมรับลูกชายของตัวเองเลยด้วยซ้ำหลังอาหารเย็นพ่อแม่ของฟางเย่เข้ามาดูแลปิงว่านและลูกน้อยโดยปล่อยให้ฟางเย่ไปดูแลเรื่องของบริษัท ปิงว่านพักรักษาตัวในโรงพยาบาลต่อไปอีกหนึ่งสัปดาห์เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีก่อนที่จะออกจากโรงพยาบาล อะในที่สุดก็ได้กลับบ้านแล้ว ปิงว่านอุทานขณะที่เขาก้าวออกจากรถรู้สึกดีมากที่ได้กลับบ้าน เขาอุ้มทารกไว้ในอ้อมแขนแล้วพูดไม่ว่าเด็กจะเข้าใจหรือไม่ก็ตามลูกเราถึงบ้านแล้ว เด็กทารกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วดูแตกต่างไปทุกวัน เด็กน้อยยิ่งโตยิ่งน่ารักขนตายาวของเขาล้อมรอบดวงตาสีดำแวววาวไร้เดียงสาคู่หนึ่ง เพียงจ้องมองจากเขาเพียงครั้งเดียวและปิงว่านก็รู้สึกว่าหัวใจของเขาละลาย วา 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 ปิงว่านจูบใบหน้าอ้วนท้วนของทารกกระตุ้นให้เขาหัวเราะคิกคักแขนและขาเล็กๆของเขาสะบัดด้วยความดีใจ เมื่อเข้าไปในบ้านนอกจากแม่บ้านกำลังเตรียมอาหารแล้วยังมีหญิงวัยกลางคนที่แต่งตัวเก่งอีกด้วยเธอเป็นผู้ดูแลหลังคลอดที่ได้รับการว่าจ้างจากตระกูลฟาง ในตอนแรกพวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะจ้างผู้ดูแลหลังคลอดโดยคิดว่าพวกเขาสามารถจัดการได้ด้วยตัวเองในความเป็นจริงแล้วทารกแรกเกิดค่อนข้างมีความต้องการสูงทารกต้องการอาหารประมาณทุกๆสองชั่วโมงและผ้าอ้อมมักจำเป็นต้องเปลี่ยน สามารถจัดการได้ในระหว่างวันแต่ตอนกลางคืนจะทดสอบความอดทนของคนคนหนึ่งอย่างแท้จริง เมื่อพิจารณาถึงอายุที่มากขึ้นของนายและแม่ฟางแล้วการทำให้พวกเขารับภาระหนักของงานคงไม่เหมาะสม ปิงว่านยังคงพักฟื้นและต้องการการพักผ่อนที่เพียงพอ ดังนั้นความรับผิดชอบในการดูแลส่วนใหญ่จึงตกเป็นของฟางเย่ ด้วยความพยายามที่จะดูแลปิงว่านให้ดีขึ้นฟางเย่จึงเลือกที่จะทำงานจากระยะไกลในระหว่างที่พวกเขาพักรักษาตัวในโรงพยาบาลเขาวุ่นในตอนกลางวันและแทบจะไม่ได้พักผ่อนเลยในตอนกลางคืน ปิงว่านรู้สึกเห็นอกเห็นใจจึงตัดสินใจจ้างผู้ดูแลหลังคลอด พวกเขาให้เธอมาที่บ้านโดยตรงแทนที่จะไปโรงพยาบาลในขณะที่เขากำลังจะออกจากโรงพยาบาล ต้องบอกว่าด้วยความช่วยเหลือจากผู้ดูแลหลังคลอดสิ่งต่างๆจึงง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัดผู้ดูแลอยู่กับทารกในสถานรับเลี้ยงเด็กของเขาในตอนกลางคืนทำให้ฟางเย่สามารถอุ้มภรรยาของเขาไว้บนเตียงได้ในที่สุด แม้ว่าพวกเขาจะยังไม่สนิทสนมกันมากกว่านี้เพียงแค่จับปิงว่านก็ทำให้ฟางเย่รู้สึกพึงพอใจอย่างสุดซึ้ง เขากระซิบอย่างเสน่หาจูบบนหน้าผากของปิงว่าน ฟางเย่กล่าวราตรีสวัสดิ์ที่รัก จบตอนที่แปดสิบแปด